สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรมาให้ชมกันนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าองค์ท่านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีรอยคราบกุเก่าอยู่นะคะ ฝังตามองค์ท่านเนี่ยค่ะ ตามซอกตามหลืบนี้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างองค์ท่านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ริ้วจีวรเนาะ นะคะ ด้านหลังค่ะ สวยงามมาก ด้านข้างนี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านเศียรท่านนะคะ ซูมก่อน ด้านเศียรท่านนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านฐาน ด้านฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ด้านฐานสวยมากเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สวยๆเลยค่ะ เก่ามากด้วย กึกๆเลย สวยงามมากค่ะ นี่ พระเกจิชื่อดังนะคะ จังหวัดพิจิตรเลย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ